สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่เข้ามาจะเป็น Poppy นะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีเล่น Poppy ครับ Poppy เนี่ยเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะ ultimate อะแล้วก็มีโล่เนี่ย skill โล่มีเกราะป้องกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เป็นตัวละครแท้งอีกหนึ่งตัวเลยที่ไปยืนเลนบนนะ เพราะว่าตอนนี้เลนบนในแท้งเนี่ยมีไม่กี่ตัวครับเป็นกาเรนไซออนอะไรทำนองนี้ ก็มี Poppy เนี่ยเข้ามาเสริมเป็นอีกตัวละกันสำหรับให้ทุกคนเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้หลากหลายในเลนบนประมาณนี้ ultimate ของเขาเนี่ยน่ารำคาญมากๆทุกคนเวลาตี object เนี่ยตีมังกรตีบารอนเนี่ยเวลาอีกฝั่งมี Poppy เนี่ยเราก็พยายามบีบให้เขาเนี่ยใช้ ultimate ก่อนเราถึงจะเริ่มตีได้ประมาณนี้ครับไม่งั้นจะโดนลัดง่ายๆเลยเหมือนมอร์นอย่างเงี้ยหมอนก็จะเป็นแบบว่าทำให้ป่าเนี่ยลัดมังกรลัด object ลัดบารอนเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากครับ ultimate ใส่ป่าเขาแล้วก็ให้ป่าเราเนี่ยเข้าไป smite สวนได้ประมาณนี้ครับ Poppy ก็จะเป็นตัวละครแบบนั้นนะมีประโยชน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆมี stun มีแบบ CC มีการหยุดการเคลื่อนที่ศัตรูมีการแบบเด้งศัตรูกลับไปที่บ่อเกิดได้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Poppy วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการเล่น Poppy คร่าวๆวิธีการ combo อะไรทำนองนี้ ส่วนใครที่ขอแบบ gameplay มาเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันใน stream แล้วกัน ผมจะมา stream แล้วก็พยายามกด Poppy ให้ได้นะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวถ้าได้คลิปใน gameplay เนี่ยเดี๋ยวก็เอามาลงให้เป็นคลิป gameplay Poppy ใน rank แล้วกันประมาณนี้ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมคลิปกันเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูก ผมขอแนะนำ INDEX Gamecenter เป็นเว็บบริการเติมเกมที่มีเกมต่างๆ ให้ทุกคนเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น League of Legends ROV Teamfight Tactics หรือ Wild Rift และเกมดังอื่นๆ อีกมากมาย มีโปรโมชั่นและข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับเกม หากเพื่อนๆมีคำถามหรือสงสัย สามารถทักไปที่ INDEX Gamecenter บริการรับเติมเกมราคาถูก เพจจริงผู้ติดตาม 40,000 มีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพราะความสุขของลูกค้า Index พร้อมเปย์ ก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาเริ่มกันที่ Passive ของ Poppy กันก่อนครับ Passive ของ Poppy เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป 6 วิใช่ไหมทุกคน Poppy จะได้รับระยะการโจมตีมาครับ และการโจมตีเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกลทำให้การโจมตีของ Poppy เนี่ยเหวี่ยงโล่ไปครับทุกคนนี่ปุ๊บ แล้วจะมีโล่ตกอยู่ ถ้าเราไปเก็บปุ๊บเราก็จะได้โล่คืนมาจำนวนหนึ่งครับประมาณนี้ในทุกๆ 6 วินะเห็นไหมปุ๊บสีแดงปุ๊บเนี่ยโจมตี ไปเก็บโล่เห็นไหมเราก็จะได้โล่ทำความเสียหายมาประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครของ Passive Poppy นะนี่ปุ๊บ จะเป็นการโจมตีไกลประมาณนี้ครับเมื่อเราฆ่าเป้าหมายหรือฆ่า minion เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดู ฆ่าเป้าหมายหรือฆ่า minion ได้เนี่ยจาก skill ของ passive เนี่ยมันจะโล่มันจะเด้งกลับมาครับเราไม่ต้องไปเก็บนะนี่ปุ๊บ เห็นไหมโล่จะกลับมา Poppy ทันทีแล้วเราก็ตีรอไป6วิปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บนี่พอฆ่า โล่ก็จะกลับมาหาเราทันทีทำให้ในเลนเราเนี่ยเลนบนอ่ะเราสามารถที่จะกันความเสียหายของศัตรูเนี่ยได้ ประมาณหนึ่งครับทุกคนเนี่ยเช่นสู้ไปอยู่ปุ๊บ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  minion จะตายแล้วเราก็ใช้ passive เนี่ยกับ minion เห็นไหมเราก็ได้โล่กลับมา แล้วก็ไป trade กับศัตรูได้ประมาณนี้ครับทำให้เราเนี่ยยืนในเลนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งมากยิ่งขึ้น แล้ว Poppy เนี่ยเป็นแท้งด้วย ก็ทำให้ยืนเลนเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งขึ้นไปอีกมีโล่มาเสริมตรงนี้ครับทุกคนประมาณนี้ มาที่ skill 1ของ Poppy นะครับ skill แรกของ Poppy เนี่ยจะเป็นการทุบพื้นครับทุกคนความเสียหายเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเลือดนะถ้าเราเลือดเยอะเท่าไหร่ความเสียหายก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นครับประมาณนี้ทุบพื้น แล้วจะมีรอยขึ้นมาทุกคนเห็นไหมแล้วเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งรอยมันจะระเบิดประมาณนี้ครับสำหรับ skill แรกของ Poppy เข้าใจเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายครับทุกคนทั้ง passive ทั้ง skill เนี่ยเข้าใจง่ายมากๆนี่แค่นี้เลย ตีปุ๊บ แล้วก็นี้แล้วก็ไปเก็บ ประมาณนี้ครับสำหรับ skill แรกของ Poppy นะ มาที่ skill 2ของ Poppy นะครับทุกคน skill 2ของ Poppy เนี่ยมีทั้ง Passive แล้วก็ Active นะ Passive ของ skill 2 Poppy เนี่ย Poppy ครับจะได้รับโบนัสเกราะและโบนัสต้านทานเวทโบนัสจะเพิ่มเป็น2เท่าครับเมื่อ Poppy เนี่ยมีพลังชีวิตที่ต่ำกว่าเกณฑ์กำหนดครับ 40% ประมาณนี้ แล้วกดใช้เนี่ย Poppy จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นครับทุกคนจะสร้างวงรอบๆทุกคนวงรอบๆเนี่ยทำให้ศัตรูไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครที่มันใช้ skill พุ่งแบบพวกลีซินอะไรเงี้ยเวลามันจะพุ่งใช่ไหมมันจะหยุดตรงนี้เลยประมาณนี้ครับเช่นสมมติ ผมใช้ skill 3 skill 3 Poppy เนี่ยเป็นการดันทุกคนปุ๊บเห็นปะมันจะดันศัตรูไปไกลแต่เมื่อเรากด skill 3แล้วกด skill 2เนี่ยเป็นการหยุดศัตรูปุ๊บเห็นปะจะหยุดเลยทันทีประมาณนี้ครับ จากไปไกลอย่างนี้เราก็กดปุ๊บหยุดประมาณนี้ครับเป็น skill ที่คอยขัดศัตรูไม่จะเป็นพวกลีซินเป็นตัวละครที่แบบพุ่งไปต่างๆนานาเช่นลีซินจะพุ่งไปเตะเราข้างหลังแล้วกดหยุดลีซินก็จะหยุดอยู่ตรงนั้นประมาณนี้ครับสำหรับ skill 2ของ Poppy ทำให้ Poppy เนี่ยมีโล่เนี่ยค่อนข้างที่จะหนาขึ้นมีกันกายภาพกันเวทเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาขึ้นและเมื่อเวลาพลังชีวิตต่ำเนี่ยก็จะหนาขึ้นมาอีกประมาณนี้ครับสำหรับ skill 2ของ Poppy แล้วก็เป็นการปั่นป่วนศัตรูนะไม่ให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ที่เคลื่อนที่เนี่ยไปไหนได้ไกลก็จะเป็นการหยุดศัตรูไว้ตรงนั้นเลยปุ๊บนี่เห็นไหมหยุดศัตรูประมาณนี้ครับสำหรับ skill 2ของ Poppy นะแล้วก็มากันที่ skill 3อย่างที่บอกไปว่าเป็น skill พุ่งใช่ไหมทุกคนแต่ว่ามันจะพุ่งผลักศัตรูไปเนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ย กระเด็นครับทุกคนเนี่ยจะพุ่งไปกับศัตรูเลยปุ๊บ นี่แค่นี้เลยแต่เมื่อเราใช้ไปโดนกำแพงทุกคนศัตรูจะถูก stun ประมาณ2วิครับประมาณนี้เห็นไหมก็จะถูก stun ประมาณนี้ครับต้องถึงระยะด้วยนะไม่งั้นอะถ้าสมมติเรากด skill ค้างไว้เนี่ยเห็นปะอันนี้ผมปล่อยจอยนะ Poppy ก็จะเดินไปเองประมาณนี้นี่ พยายามใช้ skill นี้ให้โดนแบบว่ากำแพงหรือว่าสิ่งกีดขวางนี่จะเป็นการ stun ศัตรู2วิเลยค่อนข้างที่จะนานมากๆทำให้เราเนี่ยสามารถต่อ combo ไม่ว่า skill ไหนก็ตามแต่เนี่ยกด skill 2ไปปุ๊บตีปึ๊บนี่เห็นไหม พอดีประมาณนี้ครับการ combo ใช้ skill 3 skill 2ปุ๊บวิ่งไปให้เร็วขึ้น skill 3 stun ตี skill 1เห็นปะมันจะ stun ตอนที่ skill 1ของเราเนี่ยระเบิดพอดีครับประมาณนี้ สำหรับ Poppy นะ นี่สามารถใช้ข้ามกำแพงได้ครับเช่นศัตรูเนี่ยตี minion ตี Baron อยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมเรามีบอร์ดปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถเห็นปะเราสามารถพุ่งเข้าไปได้ประมาณนี้ครับสำหรับ skill 3ของ Poppy นะเดี๋ยว combo เนี่ยจะบอกตอนจบแล้วกัน combo Poppy เนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ skill 3ครับ มากันที่ ultimate ของ Poppy กันต่อเลยนะครับทุกคน ultimate ของ Poppy เนี่ยจะเป็นการชาร์จทุกคนชาร์จกดปุ๊บกดค้างชาร์จเหมือน feel ไดอาน่าประมาณนี้กด ulti ค้างไว้เมื่อกดค้างเนี่ย Poppy จะถูก slow ครับทุกคนนี่แล้วพอกดใส่ศัตรูปุ๊บ จะตีศัตรูเข้าไปหาฝั่ง Nexus ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนก็ตามทุกคน เช่นสมมตินะศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราตีไปฝั่งนี้ศัตรูต้องเด้งไปทางนี้ใช่ไหมแต่ว่า Poppy เนี่ยจะตีไปทาง Nexus ของศัตรูนี่ มันจะโยกศัตรูไปฝั่งตรงข้ามประมาณนี้ ค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็น่าเกลียดมากๆนะ เช่นสมมติว่าอีกฝั่งตี Baron กันอยู่5คนเลยปุ๊บ3 4 5อย่างนี้ ผมแบบเดินมา skill ulti โดนทุกตัว เห็นปะศัตรูหายไปเลย แล้วก็สามารถเข้ามาตี Baron ต่อได้หรือทำต่างๆนานาทุกคนตีไปค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะ เช่นสมมติเราสู้ที่ mid lane อย่างเงี้ยปุ๊บเราตีศัตรูตัวหนึ่งไปเนี่ยคือไปค่อนข้างที่จะไกลมากๆ ประมาณนี้ครับ นี่ ตีลูเซียนดูดิลูเซียนมันไปโผล่แบบข้างหน้าเลยประมาณนี้ แล้วระยะเนี่ยอย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่จะโคตรไกลมากๆ อันนี้ก็แบบเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Poppy นะ ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากทุกคนดู นี่สมมติว่าศัตรูตี Baron กันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เลยอ่ะ อันนี้คือไกลมาก แล้วผมแบบเดินมาตรงนี้ ทุกคนดูดิ ปลายสุดดูดิเห็นปะค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากๆสำหรับ Poppy ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปในหลุม Baron เลยก็ได้ทุกคนเนี่ยศัตรูตี Baron อยู่เราก็สามารถ ultimate ตุ่มตีศัตรูกลับไปประมาณนี้ครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดมากๆ แต่ถ้าเราใช้แบบว่ากดแบบเราไม่ชาร์จเนี่ยจะเป็นการ stun ศัตรูเฉยคนนี่งัดศัตรูลอยขึ้น ประมาณนี้เลยสำหรับ skill ultimate ของ Poppy สมมติว่าชาร์จมานิดนึงก็จะไปใกล้นิดนึงประมาณนี้ ถ้าเรายิ่งชาร์จไกลเนี่ยทุกคนเห็นปะก็จะเด้งกลับไปไกลมากๆครับสำหรับ skill ultimate ของ Poppy นะ มากันที่ combo skill ของ Poppy กันต่อเลยนะครับทุกคน combo แรกเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายมากครับ คือ skill 3แล้วก็แฟดครับทุกคนประมาณนี้ สมมติศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรา skill 3เนี่ยเรากดมาตั้งแต่ตรงนี้เลยทุกคนดูเห็นปะมันจะไม่ถึงใช่ไหมแต่เราล็อกศัตรูไว้แล้วปุ๊บเนี่ยเราก็แฟดเข้ามาเห็นปะมันจะช่วยยืดระยะมาพอสมควรครับทุกคนเลยสมมติผมอยู่ตรงนี้มันไม่ถึง ผมจะใส่ศัตรูแล้วผมกดไปแล้วเห็นไหมแล้วก็แฟดเข้ามา ประมาณนี้คือต้องเล็งศัตรูไว้ก่อนทุกคนเห็นปะปุ๊บพอเราเข้ามาเราก็แฟดเข้ามา ใส่ได้ประมาณนี้ครับเช่นเนี่ยศัตรูอยู่ไกลมากๆนี่เรา พอที่จะนี้ปุ๊บเราก็แฟดเข้ามา ประมาณนี้ครับสำหรับ skill 3กับ skill flash ของ Poppy ปุ๊บนี่ประมาณนี้ศัตรูอยู่ไกลมากๆเห็นปะเราเดินปุ๊บเราแฟดใส่เลยประมาณนี้ครับก็สามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ได้ง่ายๆนะนี่สมมติห่างกันครึ่งนึงเห็นปะไม่ถึงเราเล็งตัวนั้นปุ๊บเนี่ยเราแฟดเข้ามาเลย ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการ combo แรกค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายนะต้องหามุมดีๆทุกคนไม่ใช่แบบว่าเราไปใช้แบบว่าศัตรูอยู่โดดๆเงี้ยไม่โดนใช่ไหมเราไปกดใช้มันก็เสียแฟดแล้วก็เสียแบบทุกอย่างเลยเห็นปะปุ๊บเห็นปะไม่เกิดอะไรขึ้นแค่ไถออกไปข้างหน้า แต่ถ้าสมมติว่าเป็นอีกมุมล่ะเป็นอีกมุมที่แบบมันสามารถโดนป้อมได้เลยเนี่ยจะเป็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยโดนกำแพงเห็นปะขออนุญาตสักครู่เห็นปะปุ๊บเนี่ยแฟดเข้ามา ประมาณนี้ครับสำหรับการ combo แรกของ Poppy โอ skill ที่2ของ Poppy นะครับก็จะเป็นการแฟดกับ ulti นะจะเป็นการง้าง ulti ไว้ก่อนไม่ถึงใช่ไหมแล้วก็แฟดนี่ประมาณนี้ครับระยะเนี่ยมันไกลอยู่แล้วทุกคนแล้วเราใช้แฟดไปเนี่ยก็ทำให้ระยะเนี่ยมันไกลมากขึ้นอีกครับคนดูนะแบบโคตรไกลเลยดูแบบอยู่ห่างกันแบบคืบนึง ทุกคนดูนะ อยู่ห่างกันคืบหนึ่งระยะเนี่ยมันจะไกลมากๆตุ่มเห็นปะ จากแบบที่ skill ultimate เนี่ยมันไกลอยู่แล้วนะ เรามาใช้ skill นี้เนี่ย ก็จะทำให้ไกลขึ้นอีกทุกคนดูไม่ถึง ไกลมากๆแล้วก็แฟดเข้าไปปะตีศัตรูไป หายไปเลยประมาณนี้ครับสำหรับ combo ที่ 2 ส่วนใหญ่จะใช้กับแฟดครับ3แฟดแล้วก็ ulti แฟดประมาณนี้ครับสำหรับ combo ของ Poppy นะ combo ที่เหลือของ Poppy อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยก็จะเป็นการใช้ ultimate ได้ใช้ skill 3คู่กับ skill อื่นครับ เวลาตีโดนเนี่ยสมมติเราตีไปทีหนึ่งปุ๊บนี่ skill 3ตีตึมเห็นปะเก็บโล่ประมาณนี้ครับ ง่ายๆแป๊บนึงนะขออนุญาตใหม่ ปุ๊บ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 นี่อยู่ตรงนี้ เราอยู่ระยะไกลใช่ไหมเราตี skill 1ไปก่อนปุ๊บ3ดันปุ๊บตีปึ่มเห็นปะแล้วก็มาเก็บโล่ทัน ประมาณนี้ครับ อีกรอบช้าๆ มี skill passive ใช่ไหมเราตีโล่เข้าไปปึ้ม skill 3ติดนี่ ตี skill 1ตีประมาณนี้ครับสำหรับ skill ของ Poppy พยายามดันศัตรูครับทุกคนสามารถเนี่ยเวลาสู้กันเนี่ยเราก็สามารถดันศัตรูเข้ามาในป้อมได้สมมติว่าศัตรูอยู่นี้ใช่ไหมปุ๊บนี่เราสู้อย่างนี้ปุ๊บ เนี่ยเราสู้อยู่ปุ๊บศัตรูเข้ามาในนี้เราแฟดปุ๊บเนี่ยดันศัตรูเข้ามาได้ประมาณนี้ครับแฟดปุ๊บนี่ดันศัตรูไปตรงนู้นดันศัตรูไปตรงนี้ได้เช่นเราสู้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมอยู่มุมได้เปรียบใช่ปะเสียเปรียบผมก็แฟดไปแล้วก็ดันเข้ามา กำแพงได้ประมาณนี้ครับสำหรับ Poppy นะ ปุ๊บดันศัตรูออกมาเนี่ยสู้กันอยู่ตรงนี้ แฟดปุ๊บนี่เข้ามาตรงนี้ประมาณนี้ครับสำหรับ Poppy เนี่ยผมแบบดันไปไม่ติดอะไรใช่ไหมผมแฟดมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็ดันมาประมาณนี้ครับสามารถเล่นได้หลายแบบนะ combo ของ Poppy เนี่ยศัตรูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราปักวอร์ดปุ๊บเห็นศัตรูแล้วเราก็สามารถเนี่ยเข้ามาได้ ประมาณนี้ครับ เนี่ยถ้าสมมติศัตรูยืนตรงนี้ทุกคนเวลามันจะมาเช็คอะเราก็สามารถเนี่ยใช่ไหมนะเข้ามาแล้วก็ดันศัตรูติดกำแพงได้เลยถ้าเรายืนชิดมุมแล้วเรามีวอร์ดตรงนี้นะปุ๊บเนี่ยดันเข้ามาติดกำแพงตี skill 1ตี เก็บโล่ตีอะไรทำนองนี้ได้หมดครับสำหรับตัวละครอย่าง Poppy เล่นกับ CC ครับประมาณนี้ ส่วนมาอีกวิธี combo นะครับวิธีจะเข้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปวิธีเข้าทุก skill นะเราพยายามแบบว่าสักครู่นี่ เห็นศัตรูใช่ไหมเราสามารถกด skill 2เพื่อเร่งความเร็วเคลื่อนที่ได้ทุกคนนี่ปุ๊บเห็นไหมเราจะวิ่งเร็วขึ้นกดอันนี้เข้าไปตีปึ้มปึ้มสู้ได้ประมาณนี้ครับพอเราจะตายเนี่ยเราก็สามารถใช้ ultimate เนี่ยตีศัตรูทั้งหมดไปได้เลย ประมาณนี้เขาก็ต้องเสียเวลาเดินกลับมาอีกเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลมากๆนะสำหรับ Poppy มันเป็นตัวละครที่มีประโยชน์เหมือนมอร์ดิไคเซอร์ทุกคนมอร์ดิไคเซอร์อย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาจะเอา มังกรหรือว่าบารอนเนี่ยเราสามารถ ultimate ใส่ป่าแล้วก็ให้ป่าเราเนี่ยไป last smite ได้แต่ Poppy นี่คือไปทั้งทีมทุกคนแบบว่า อีกฝั่งตีบารอนอยู่5คนเราก็สามารถเนี่ยตี ultimate แล้วก็แฟด อะไรทำนองนี้ได้ให้ศัตรูเนี่ยหายไปหมดเลยก็ได้ครับประมาณนี้ สำหรับ ultimate ของ Poppy นะประมาณนี้แล้วกันก็ทรงๆเดียวกับมอร์ดิไคเซอร์เลยมีประโยชน์ใน พวกแบบ object เนี่ยค่อนข้างที่จะมากครับสำหรับตัวละครอย่างนี้นะมากันที่ไอเทมและ rune ของ Poppy กันต่อเลยนะครับทุกคนไอเทมเนี่ยจะแล้วแต่สถานการณ์อีกเช่นกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแท้งครับเช่นเนี่ยรองเท้าถ้าเราอยู่เลนบนเจอตัวกายภาพเนี่ยเราก็ออกเป็นรองเท้า กายภาพถ้าเราอยู่ข้างบนมันเจอตัวเวทแล้วก็ออกรองเท้ากันเวทประมาณนี้ครับอาจจะออกเป็นกากอยอะไรตรงนี้ทำให้ Poppy เนี่ยอึดขึ้นไปอีกเพราะว่า Poppy เนี่ยมี skill ให้เกราะใช่ไหม skill 2แล้วก็ skill passive เนี่ยให้โล่ประมาณนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะอึดมากๆครับทุกคนมี CC แบบทำ damage เนี่ยได้ต่อเนื่องมากๆอันแรกเนี่ยก็จะเป็น Heartsteel อยู่แล้ว 100% เป็น core item หลักเลยนะ Heartsteel เนี่ย Poppy เป็นตัวละครที่ต้องเข้าไปคุกวงในค่อนข้างบ่อยครับทำให้ skill เนี่ยสามารถติดสามารถทำให้ตีติด Heartsteel เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เยอะมากๆนะสำหรับตัวละครอย่าง Poppy แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Sunfire ครับยิ่งมีเลือดเท่าไหร่เนี่ยก็จะทำโบนัสความเสียหายเผาเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น ตามสูตรเลยครับแล้วแต่คนจะเล่นนะเช่นอาจจะออกเป็น Amarant ครับเป็น Omen เป็นพวกแบบ ตัดเลือดเป็นตัวเป็นอย่างอื่นที่เป็นแท้งได้ประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครอย่าง Poppy เช่นอีกฝั่งมีเวทเยอะก็อาจจะเป็นกันเวทประมาณนี้ก็ได้อีกเช่นกันครับนี่อาจจะเป็น นู่นนี่นั่นได้หมดเลยสำหรับตัวละครอย่าง Poppy นะเป็นไอเทมแท้งหลักซะส่วนใหญ่ประมาณนี้ครับแต่ core item หลักๆเนี่ยก็จะเป็น Heartsteel กับ Sunfire นะที่ผมมองว่าต้องออกกันทุกเกมออกกันทุกคนประมาณนี้ Heartsteel เนี่ยต้องออกทุกเกมทุกคน Poppy เป็นตัวละครแท้งอย่างที่บอกไปแล้วก็เก็บ Heartsteel เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายครับประมาณนี้มากันที่ในส่วนของ rune กันต่อนะครับทุกคน rune เนี่ยแล้วแต่สถานการณ์เช่นกันอันล่างนะอันบนเนี่ยจะเป็น Grasp of Undying ครับทำให้ Poppy เนี่ยตีแล้วก็ได้เลือดมาได้บ่อยๆครับประมาณนี้อันที่2เนี่ยแล้วแต่เลยครับอาจจะเป็น ลูกแก้วเป็นเนี่ย Bone Plate เป็น อะไรต่างๆนานาอะไรทำนองนี้ได้หมดเลยครับอันสุดท้ายอาจจะเป็นตีป้อมก็ได้อะไรทำนองนี้ได้หมดเลยครับสำหรับตัวละครอย่าง Poppy นะสามารถปรับเปลี่ยนได้แต่ core หลักๆก็จะเป็น Grasp of Undying ครับประมาณนี้แล้วกัน สำหรับไอเทมและ rune ของ Poppy เนี่ยบอกได้เลยว่ามันโกงที่แบบว่าตัว skill มันไม่ได้โกงที่แบบว่าอาจจะบางตัวเนี่ยมันโกงที่ stat ใช่ปะเช่นตัวเนี้ยตีแรงมากใน patch นี้ตัวนี้แบบว่า skill 1เนี่ยโคตรแรงเลยโดนทีเดียวตายอะไรตรงนี้แต่ว่า Poppy เนี่ยเป็นตัวละครที่ ultimate เนี่ยค่อนข้างที่จะโกงมากที่ผมบอกไปเหมือนมอดเลยสามารถทำให้เราเนี่ยการันตีได้ object เนี่ย 100% เลยนะถ้าป่าเราแบบเล่นดีๆเล่นเป็นนะแบบ call กันดีๆเช่นเฮ้ยเดี๋ยวจะ ulti ให้ตอนนี้นะเตรียม smite ไว้เลยแล้วก็ ulti ปุ้มป่าเขาก็เด้นกลับไปป้อมแล้วเราก็สามารถสวน smite ได้ได้ Baron ได้ Elder สามารถพลิกเกมได้เลยประมาณนี้ครับ เป็นตัวละครที่ skill เนี่ยโกงอยู่แล้วอันนี้พูดถึงแค่ skill นะไม่ได้พูดถึง stat ว่า ultimate แรงมาก skill 3แรงมาก1แรงมากตีปกติไอเทมนู้นนี้นั้นแรงมากประมาณนี้พูดถึงแค่ตัว skill เฉยๆของ Poppy เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามีประโยชน์เนี่ยค่อนข้างที่จะมากๆครับทุกคนประมาณนี้และเป็นแท้งอีกทำให้สามารถยืนรับ damage ยืนให้ทีมได้ประมาณนี้สามารถปั๊ม Heartsteel ได้เรื่อยๆมี CC อย่างที่บอกไปมี skill การหยุดการเคลื่อนที่ศัตรูประมาณนี้ก็ใครที่อยากฝึกเนี่ยก็สู้ๆแล้วกันทุกคนอันนี้ก็เป็นแค่คลิปคร่าวๆนะส่วน gameplay ที่บอกไปว่าผมจะทำให้ประมาณกลางคืนเนี่ยก็สามารถเข้ามา join ที่ stream ได้วันนี้ก็จะ stream Poppy นะแบบว่าอาจจะเล่นเลนบนถ้าเกมไหน Poppy หลุดผมก็จะเล่นให้ดูแล้วก็ถ้าชนะก็อาจจะมาลงเป็นคลิปให้ดูว่า Poppy gameplay ใน rank เป็นยังไงบ้างตาแรกวันแรกประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนก็จะมีสอนเล่นด้วยใน stream ประมาณนี้สามารถเข้ามาจอยกันได้ครับทุกคน stream เนี่ยก็มานานๆทีแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาแน่ๆทุกคนก็เจอกันใน stream สัก 2-3 ทุ่มครับประมาณนี้ทุกคนบ๊ายบาย